หินที่มีความหมายในด้านของการเสริมการป้องกันอันตราย ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี รวมไปถึงยังเป็นหินที่มีความหมายที่เสริมในด้านของสมาธิ และความมั่นคงทางจิตใจอีกด้วยครับ นอกจากนั้นนะครับหินชนิดนี้ยังเป็นหินที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใครในเรื่องของการสะท้อนเหลือบเล่นกับแสงได้ด้วยครับ วันนี้ผมพาคุณมารู้จักกับหิน บลูไทเกอร์อาย ครับ หิน บลูไทเกอร์อาย นะครับเรียกได้เลยว่าเป็นหินที่สามารถที่จะขุดค้นพบได้จากหลากหลายแหล่งทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาใต้ ออสเตรเลีย บราซิล เม็กซิโก แล้วก็มาดากัสการ์ครับผม โดยที่สำหรับร้าน ORO นะครับทางเราจะนำเข้าตัว บลูไทเกอร์อาย เนี่ยมาจากแอฟริกาใต้ครับผม เนื่องจากว่าตัวแอฟริกาใต้เนี่ยเป็นแหล่งที่มี บลูไทเกอร์อาย ที่มีคุณภาพที่ดีมากที่สุดนะครับสำหรับความเชื่อของหิน บลูไทเกอร์อาย นะครับที่จะมีความหมายในด้านของการเสริมการป้องกันอันตราย แล้วก็ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีเป็นหลักใช่ไหมครับต้องบอกกันว่าที่มาของความหมายนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่ตัว บลูไทเกอร์อาย เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของหินตระกูล Tiger Eye ครับผมซึ่งตระกูล Tiger Eye นะครับก็จะมีทั้งหมด 3 สีหลักๆครับก็คือ บลูไทเกอร์อาย นะครับ Yellow Tiger Eye แล้วก็ Red Tiger Eye ครับผมซึ่งต้องบอกว่าตัวที่เรียกได้เลยว่าเป็น original ที่มีการขุดค้นพบได้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือตัวหิน Yellow Tiger Eye ครับผมอย่างที่คุณก็น่าจะเคยเห็นนะครับเพราะว่าตัวหิน Yellow Tiger Eye เนี่ยค่อนข้างแพร่หลายมากๆเลยครับและด้วยความที่ว่าตัวหิน Yellow Tiger Eye ตอนที่มันขุดค้นพบครั้งแรกใช่ไหมครับลักษณะภายนอกเนี่ยมันมีความคล้ายกับตาเสือมากๆเลยครับโดยที่คนในอดีตนะครับเมื่อเห็นลักษณะภายนอกของตัวหิน Tiger Eye ที่มันมีลักษณะคล้ายกับเสือแล้วเนี่ยคนในอดีตนะครับตามประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็จะชอบเชื่อมเอาลักษณะภายนอกของหิน เชื่อมเข้ากับเทพเชื่อมหรือว่าเชื่อมกับสิ่งรอบๆตัว หรือว่าเชื่อมกับสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขานะครับผมหิน Yellow Tiger Eye เนี่ยได้ถูกเชื่อมเข้ากับพลังของเสือครับผมโดยที่เสือนะครับเป็นสัญลักษณ์ของความดุดัน ความแข็งแกร่ง แล้วก็เชื่อว่าสามารถที่จะปัดเป่าสิ่งที่อันตรายออกไปได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับความเชื่อของตัวหิน Yellow Tiger Eye เนี่ยก็เลยเป็นหินที่มีความหมายในด้านของการป้องกันอันตรายและปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีครับผมเรียกได้เลยว่าตัวหิน Yellow Tiger Eye นี้นะครับเป็นหินที่คนสมัยก่อนนะครับที่เป็นนักเดินทาง นักรบ หรือว่าคนที่ต้องเดินทางไกลๆเนี่ยมันจะต้องพกหินชนิดนี้เลยครับรองจากตัวหินนิล ซึ่งพอตัวหิน Yellow Tiger Eye เนี่ยได้ความหมายตรงนั้นไปนะครับในเวลาต่อมานะครับเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยหิน Red Tiger Eye แล้วก็หิน Blue Tiger Eye รวมถึงหินสีอื่นๆที่อยู่ในตระกูลเดียวกันเนี่ยก็ได้ความหมายนี้ไปด้วยเช่นกันครับผมและนี่ก็คือประวัติศาสตร์รวมไปถึงที่มาของความเชื่อของหินตระกูล Tiger Eye นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวหิน Blue Tiger Eye เนี่ยนอกจากมีความหมายเฉพาะในด้านของการป้องกันอันตรายแล้วเนี่ยตัวหินนี้นะครับจะเสริมความหมายประจำวันเกิดในด้านไหนบ้างครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันจันทร์นะครับและใส่หิน Blue Tiger Eye ก็จะช่วยเสริมให้มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือครับผมซึ่งถ้าหากว่ารวมเข้ากับความหมายเฉพาะของตัวหิน Blue Tiger Eye แล้วเนี่ยคุณลูกค้าที่เกิดวันจันทร์นะครับก็จะได้เสริมความหมายทั้งหมด 2 ความหมายด้วยกันครับความหมายแรกก็จะช่วยเสริมในด้านของการป้องกันอันตรายครับและอีกความหมายหนึ่งก็คือจะช่วยเสริมในด้านของให้มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันอังคารนะครับและใส่หิน Blue Tiger Eye ก็จะช่วยเสริมให้หน้าที่การงานราบรื่นครับผมซึ่งถ้าหากว่ารวมเข้ากับความหมายเฉพาะของตัวหิน Blue Tiger Eye แล้วเนี่ยคุณลูกค้าที่เกิดวันอังคารนะครับก็จะได้ทั้งหมด 2 ความหมายด้วยกันครับความหมายแรกก็คือจะช่วยเสริมในด้านของการป้องกันอันตราย และอีกความหมายหนึ่งก็จะช่วยเสริมให้หน้าที่การงานราบรื่นครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับและใส่หิน Blue Tiger Eye จะช่วยเสริมความหมายในด้านของทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติแล้วก็เงินทองครับผมซึ่งถ้าหากว่ารวมเข้ากับความหมายเฉพาะของตัวหิน บลูไทเกอร์อาย แล้วนะครับคุณลูกค้าที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับก็จะได้เสริมความหมายทั้งหมด 2 ความหมายด้วยกันครับความหมายแรกก็คือจะช่วยเสริมในด้านของการป้องกันอันตราย และอีกความหมายหนึ่งนะครับก็จะช่วยเสริมในด้านของทรัพย์สินเงินทองครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับและใส่หิน บลูไทเกอร์อาย ก็จะช่วยเสริมในด้านของสุขภาพครับผมซึ่งถ้าหากว่ารวมเข้ากับความหมายเฉพาะของตัวหิน บลูไทเกอร์อาย แล้วนะครับคุณลูกค้าที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยก็จะได้เสริมความหมายทั้งหมด 2 ความหมายด้วยกันครับก็จะช่วยเสริมในด้านของการป้องกันอันตรายนะครับและอีกความหมายหนึ่งก็จะช่วยเสริมในด้านของสุขภาพครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับผมและใส่หิน บลูไทเกอร์อาย ก็จะช่วยเสริมในด้านของอำนาจบารมีแล้วก็ชื่อเสียงครับผมซึ่งถ้าหากว่ารวมเข้ากับความหมายเฉพาะของตัวหิน บลูไทเกอร์อาย แล้วเนี่ยคุณลูกค้าที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับจะได้ทั้งหมด 2 ความหมายด้วยกันครับความหมายแรกนะครับก็คือจะช่วยเสริมในด้านของการป้องกันอันตราย และอีกความหมายหนึ่งนะครับก็จะช่วยเสริมในด้านของอำนาจบารมีครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันศุกร์นะครับและใส่หิน บลูไทเกอร์อาย ก็จะช่วยเสริมในด้านของความรัก แล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างครับซึ่งถ้าหากว่ารวมเข้ากับความหมายเฉพาะของตัวหิน บลูไทเกอร์อาย แล้วเนี่ยคุณลูกค้าที่เกิดวันศุกร์นะครับก็จะได้เสริมทั้งหมด 2 ความหมายด้วยกันครับความหมายแรกก็คือเสริมในด้านของการป้องกันอันตราย และอีกความหมายหนึ่งนะครับก็จะช่วยเสริมในด้านของความรัก แล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันเสาร์นะครับและใส่หิน บลูไทเกอร์อาย จะช่วยเสริมในด้านของเมตตามหานิยมครับผมซึ่งถ้าหากว่ารวมเข้ากับความหมายเฉพาะของตัวหิน บลูไทเกอร์อาย แล้วนะครับคุณลูกค้าที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็จะได้เสริมความหมายทั้งหมด 2 ความหมายด้วยกันครับความหมายแรกก็คือจะเสริมความหมายในด้านของการป้องกันอันตราย และอีกความหมายหนึ่งนะครับก็จะช่วยเสริมในด้านของเมตตามหานิยมครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันอาทิตย์นะครับและใส่หิน บลูไทเกอร์อาย ก็จะช่วยเสริมในด้านของการป้องกันอันตรายและปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ตามความหมายเฉพาะของตัวหิน บลูไทเกอร์อาย เลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อนะครับว่าเมื่อเราเนี่ยนำเอาหิน บลูไทเกอร์อาย นะครับที่มันมีเอกลักษณ์เด่น ในเรื่องของการสะท้อนแสงเป็นเหลือบสีฟ้าครามแบบนี้นะครับเมื่อนำเอาไปผสมเข้ากับดีไซน์ของแหวนร้านโอโลจะสวยแค่ไหนไปดูกันครับแหวนหินรุ่นที่1นะครับเป็นแหวนหินรุ่นเครเมโลกับหิน บลูไทเกอร์อาย ราคาจะอยู่ที่ 2,700 บาทครับลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับเป็นแหวนหินรุ่นที่มีหัวแหวนนะครับผมลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็หน้ากว้างของแหวนเนี่ยจะอยู่ที่ 7.5 มิลลิเมตรโดยที่ความสูงของหัวแหวนนะครับจากนิ้วไปจนถึงหัวแหวนเนี่ยจะอยู่ที่ 2.5 มิลลิเมตรเท่านั้นครับแหวนหินรุ่นเครเมโลนี้นะครับก็จะเหมาะกับคุณลูกค้าที่กำลังหาแหวนสำหรับนิ้วชี้นะครับเป็นคุณลูกค้าที่ชอบแหวนที่มีดีไซน์ที่โชว์เนื้อหินเยอะๆนะครับผมนอกจากนั้นนะครับผมคิดว่าก็ต้องเป็นคุณลูกค้าที่ชอบแต่งตัวในโทนมืดๆนะครับผมเพื่อที่จะได้เหมาะกับตัวหิน บลูไทเกอร์อาย และในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องเป็นคุณลูกค้าที่ชอบหินที่สามารถสะท้อนเล่นกับแสงได้ด้วยครับแหวนหินรุ่นที่2นะครับก็คือแหวนหินรุ่น Cremelo S กับหิน บลูไทเกอร์อาย ครับผมราคาจะอยู่ที่ 2,500 บาทครับลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับจะเป็นแหวนหินรุ่นที่มีหัวแหวนเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับผมเหมือนกับรุ่น Cremelo แหละครับเพียงแต่ว่าเราจะทำการลดหน้ากว้างเนี่ยจากปกติ 7.5 มิลลิเมตรเหลือเพียง 4 มิลลิเมตรเท่านั้นครับเรียกได้เลยว่าเป็นการแบ่งครึ่งของตัวแหวนหินรุ่นเดิมเลยครับในส่วนของความสูงของหัวแหวนนะครับจากนิ้วไปจนถึงหัวแหวนเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 2.5 มิลลิเมตรเท่านั้นครับแหวนหินรุ่นนี้นะครับจะเหมาะกับคุณลูกค้าที่กำลังหาแหวนสำหรับนิ้วนางหรือว่านิ้วก้อยนะครับผมเรียกได้เลยว่าตอบโจทย์กับคุณลูกค้าที่กำลังหาแหวนที่มันเป็นดีไซน์แบบมินิมอลนะครับผมก็คือ อยากจะโชว์เนื้อหิน แต่ไม่อยากให้มันมีสัดส่วนที่เยอะมากจนเกินไปครับผมและที่สำคัญนะครับก็ต้องเป็นคุณลูกค้าที่ชอบแต่งตัวโทนสีเข้มนะครับแล้วก็ชอบหินที่สามารถสะท้อนเล่นกับแสงได้ด้วยครับแหวนหินรุ่นที่3นะครับผมก็คือแหวนหินรุ่น Saturn กับหิน Blue Tiger Eye ครับผมราคาจะอยู่ที่ 3,600 บาทครับลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับจะเป็นแหวนหินรุ่นที่ไม่มีหัวแหวนนะครับเป็นหินล้อมรอบนิ้วเลยนะครับหน้ากว้างของแหวนหินรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ 7.5 มิลลิเมตรและความหนาของตัวเรือนแหวนนะครับจะอยู่ที่ 2 มิลลิเมตรเท่านั้นครับผมแหวนหินรุ่นนี้นะครับเหมาะกับคุณลูกค้าที่กำลังตามหาแหวนสำหรับนิ้วกลางหรือว่านิ้วนางและในขณะเดียวกันนะครับก็ชอบหินที่มีโทนสีเข้มและสามารถสะท้อนเล่นกับแสงได้ด้วยครับแหวนหินรุ่นที่4นะครับผมก็คือแหวนหินรุ่น Saturn S กับหิน Blue Tiger Eye ราคาจะอยู่ที่ 3,300 บาทครับลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับจะเป็นแหวนหินรุ่นที่ไม่มีหัวแหวนนะครับเหมือนกับรุ่น Saturn เลยครับเป็นแหวนรุ่นที่เป็นหินล้อมรอบนิ้วเหมือนกันเลยครับสิ่งที่แตกต่างก็คือในส่วนของหน้ากว้างแหวนครับผมจะลดจาก 7.5 มิลลิเมตรเหลือเพียง 4 มิลลิเมตรเท่านั้นครับผมและในส่วนของความหนาของตัวเรือนแหวนนะครับก็จะอยู่ที่ 2 มิลลิเมตรเท่านั้นครับแหวนหินรุ่นนี้นะครับเหมาะกับคุณลูกค้าที่กำลังหาแหวนสำหรับนิ้วนางหรือว่านิ้วก้อยครับผมแหวนหินรุ่นที่5นะครับผมก็คือแหวนหินรุ่น Apollo Stone กับหิน Blue Tiger Eye ครับราคาจะอยู่ที่ 2,100 บาท ลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับก็คือหน้ากว้างแหวนเนี่ยจะอยู่ที่ 7.5 มิลลิเมตรครับสิ่งที่พิเศษของแหวนหินรุ่นนี้เลยนะครับก็คือด้านข้างแหวนเนี่ยจะมีการใส่ลวดลายเข้าไปที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็เยอะครับผมเรียกได้เลยว่าตอบโจทย์กับคุณลูกค้าที่ชอบแหวนที่มีลวดลายมากๆเลยครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนของตัวเรือนแหวนเนี่ยยังมีการนำเอาไปชุบแบบรมดำขัดเงาด้วยนะครับซึ่งการชุบในลักษณะนี้นะครับจะช่วยทำให้ตัวเรือนแหวนเนี่ยสามารถที่จะมีลวดลายที่มันเด่นมากยิ่งขึ้นได้ครับแหวนหินรุ่นนี้นะครับจะเหมาะกับคุณลูกค้าที่กำลังตามหาแหวนสำหรับนิ้วชี้ นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางครับผมโดยที่นิ้วที่ผมแนะนำมากที่สุดนะครับก็คือนิ้วชี้ครับผมเพราะว่าแหวนหินรุ่นนี้เนี่ยด้านข้างแหวนเนี่ยมันจะมีการใส่ลวดลายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใส่ที่นิ้วชี้เนี่ยมันก็จะเป็นการโชว์ลวดลายได้เด่นมากที่สุดครับแหวนหินรุ่นที่6นะครับผมก็คือแหวนหินรุ่นแอสการ์ดกับหิน Blue Tiger Eye ราคาจะอยู่ที่ 3,000 บาทครับผมลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับมีจุดเด่นทั้งหมด 2 จุดด้วยกันครับจุดแรกก็คือลักษณะการเจียระไนของหินนะครับแหวนหินรุ่นแอสการ์ดนี้นะครับจะมีการเจียระไนที่ไม่เหมือนใครครับผมก็คือเราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า step cutting ซึ่งการเจียระไนในลักษณะนี้นะครับจะช่วยทำให้ตัวหินเนี่ยมันสามารถที่จะสะท้อนเล่นกับแสงได้ดีมากยิ่งขึ้นครับถ้าเป็นหินที่โดยปกติแล้วนะครับไม่มีการสะท้อนเล่นกับแสงเลยเนี่ยการเจียระไนลักษณะนี้นะครับมันก็จะช่วยทำให้ตัวหินเนี่ยเล่นกับแสงได้ครับการเจียระไนลักษณะนี้ก็จะช่วยทำให้สามารถสะท้อนกับแสงได้ครับในทางกลับกันนะครับถ้าหากว่าเป็นหินที่มีการสะท้อนเล่นกับแสงอยู่แล้ว แบบตัวหิน Blue Tiger Eye เนี่ยการเจียระไนลักษณะนี้นะครับมันก็จะช่วยทำให้สามารถสะท้อนแสงได้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกครับผมและจุดเด่นข้อที่2นะครับผมก็คือลายแถบ2แถบด้านข้างแหวนครับผมซึ่งลายด้านข้างแหวนนี้นะครับจะช่วยทำให้ตัวเรือนแหวนเนี่ยมันดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นครับผมนอกจากนั้นนะครับตัวเรือนแหวนเนี่ยก็ยังมีการนำเอาไปชุบแบบรมดำแล้วก็ขัดเงาด้วยครับซึ่งการชุบลักษณะนี้นะครับจะช่วยทำให้ลวดลายที่อยู่ด้านข้างแหวนเนี่ยมันมีความเด่นชัดมากยิ่งขึ้นครับแหวนหินรุ่นแอสการ์ดนี้นะครับก็จะเหมาะกับคุณลูกค้าที่กำลังหาแหวนสำหรับนิ้วชี้หรือว่านิ้วกลางครับผมและในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องเป็นคุณลูกค้า ที่ชอบแหวนหินที่มีหัวแหวนค่อนข้างใหญ่ครับผม โดยที่หน้ากว้างแหวนของแหวนหินรุ่นนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 11มิลลิเมตรครับผม แหวนหินรุ่นที่ 7 นะครับผมก็คือแหวนหินรุ่นวาฮาร่ากับหินบลูไทเกอร์อายครับผม ราคาจะอยู่ที่ 3,900 บาทครับ ลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 7.5มิลลิเมตรและความหนาก็จะอยู่ที่ 2มิลลิเมตรเท่านั้นครับผม จุดเด่นที่เรียกได้เลยว่าไม่เหมือนใครของแหวนหินรุ่นนี้นะครับก็คือจะมีการใส่ลวดลายที่ด้านข้างแหวน แล้วก็ในส่วนของขอบแหวนที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ละเอียดครับผม โดยที่ลวดลายที่อยู่บนตัวเรือนแหวนนะครับทางผมนะครับจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะของชาวไวกิ้งนะครับผมที่มีความโค้งและในขณะเดียวกันเนี่ยก็แฝงไปด้วยความแข็งแกร่งแล้วก็ความดุดันครับผม ผมเลยนำเอาลวดลายตรงนั้นเนี่ยมาใส่ที่ตัวเรือนแหวนครับและในส่วนที่เป็นแถบหินนะครับแหวนหินรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแหวนหินรุ่นที่มีหินเนี่ยเกือบจะล้อมรอบนิ้วครับผมก็คือในส่วนของใต้ฝ่ามือใช่ไหมครับจะมีการเว้นไว้นะครับใต้ฝ่ามือเนี่ยจะไม่มีการใส่หิน แต่ว่าถ้าจะเป็นส่วนแต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยประมาณ 80%นะครับก็จะมีหินปกติครับผมแหวนหินรุ่นนี้นะครับผมแนะนำว่าจะเหมาะกับคุณลูกค้าที่กำลังหาแหวนสำหรับนิ้วกลางหรือว่านิ้วนางครับผมและที่สำคัญเลยนะครับก็ต้องเป็นคุณลูกค้าที่ชอบแหวนที่มีลวดลายที่มีความละเอียดสูงครับผมแหวนหินรุ่นวาฮาร่าเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับของหิน Blue Tiger Eye สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อผ่าน Facebook Inbox ของ OROaccessories ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าสะดวกเป็นการสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่ oro-accessory.com ได้เลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ